3.9 ขอข้อ 32 2x บวก1ยกกำลัง3คูณกับ x บวก1ยกกำลัง5น้อยกว่า0นะเพราะนั้นเราจะต้องไปเช็คซะก่อนว่า x นั้นมันเว้นเลขอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเราลองเช็คค่าวิกฤตสมมติว่าเราแทน x ด้วยเลขลบ1ลบ1บวก1มันจะเป็น0แต่โจทย์บอกว่าน้อยกว่า0เพราะฉะนั้น x เป็นลบ1ไม่ได้ จากนั้นแทนค่า x ด้วยเลขลบ1ส่วน2ถ้าแทน x ด้วยเลขลบ1ส่วน2 2คูณลบ1ส่วน2มันก็ได้ลบ1ลบ1บวก1ก็จะเป็น0แต่โจทย์บอกว่าคูณกันแล้วต้องน้อยกว่า0จะเป็น0ไม่ได้เพราะฉะนั้น x จะเป็นเลขลบ1ส่วน2ก็ไม่ได้ นะเพราะนั้นเราต้องไปเว้นนะเพราะนั้นเราต้องไปเว้นเราก็ต้องเช็คเงื่อนไขก่อน นะเพราะนั้น x ของเราเนี่ยจะต้องไม่เท่ากับเลขดังนี้ x จะต้องไม่เป็นเลขลบ1และจะต้องไม่เป็นเลข ลบเศษ1ส่วน2นะเพราะนั้นถ้าได้คำตอบมาเราจะต้องเว้นเลข2ตัวนี้ เอาละต่อไปเรียบร้อย ต่อไปเราจำเป็นที่จะต้องหารตลอดด้วยวงเล็บเหล่านี้การหารตลอดเราจะหารตลอดด้วย จำนวน บวกเราจะไม่หาร ด้วยตัวที่เราไม่ทราบเครื่องหมาย นะต่อไปเราจะหารตลอดด้วย 2x บวก1ยกกำลัง2 x บวก1กำลัง4ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เนื่องจากว่า 2x บวก1ยกกำลัง2เป็นบวก x บวก1ยกกำลัง4ก็เป็นบวกเวลาหารด้วยจำนวนบวกเราไม่ต้องกลับเครื่องหมายน้อยกว่า เป็นมากกว่านะเพราะนั้นจำนวนบวกเนี่ยเวลาคูณหารจะไม่ต้องกลับเครื่องหมาย เพราะนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องไปหารตลอดได้เลย หารตลอดด้วย จำนวนที่ว่าเมื่อตะกี้นี้ นะเพราะนั้นเราก็หารตลอดเลย หารตลอดก็ทำแบบนี้ เรียบร้อย นะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะหารตลอด ก็คือ 2x บวก1กำลัง3 x บวก1กำลัง5นี่คือโจทย์เดิม เราจะหารตลอดด้วยตัวข้างล่างเนี่ยจะหารด้วย 2x บวก1ยกกำลัง2กับ x บวก1กำลัง4หารด้วยจำนวนบวก โดยไม่ต้องกลับเครื่องหมายเพราะว่ามันเป็นบวก หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดทอน นะเราจะทำการตัดทอน เนื่องจากว่า ตัวนี้มี5วงเล็บอันนี้มี4วงเล็บก็จะเหลือ1วงเล็บ ส่วน 2x บวก1ข้างบนมี3วงเล็บข้างล่างมี2วงเล็บเพราะฉะนั้นเวลาตัดทอนก็จะเหลือข้างบน เพียงแค่ อย่างละ1วงเล็บนั่นเองเพราะนั้นเราก็เอามาใส่ได้เลยจะเหลือ เนี่ยจะได้แบบนี้เงื่อนไขก็ยังติดไว้อย่างนั้นว่า x ไม่เท่ากับลบ1และ x ไม่เท่ากับลบ1ส่วน2นะเพราะนั้นเราก็จะได้2จำนวนนี้คูณกันแล้ว น้อยกว่า0นะเรียบร้อย ลำดับต่อไปเราก็จะไป ขีดเส้นจำนวนนะเราก็จะขีดเส้นจำนวน นะเราขีดเส้นจำนวนได้เลยดังนี้ นะเนื่องจากว่าเราจะใช้ เอา2ตัวนี้คูณกันแล้วจะต้องน้อยกว่า0เพราะนั้นเราต้องใช้เครื่องหมายเราขีดเส้นจำนวนไปเลย ขีดเส้นจำนวนไปเลยใส่จุดวิกฤตลงไปบวก1นะถ้าบวก1ก็ไปจุดที่เลขลบ1 2x บวก1ก็ไปจุดที่เลขลบ1ส่วน2เพราะเครื่องหมายของทั้งสองเล็บจะต่างกันที่ตรงจุดนี้ นะเพราะนั้นต่อไปเราก็จะไป เขียนเครื่องหมายของ 2x บวก1ก่อน เอา 2x บวก1นะ 2x บวก1 2x บวก1เราก็จะไปหาเครื่องหมายของ 2x บวก1นะดังนี้ นะเราจะใส่เครื่องหมายหาเครื่องหมายของ 2x บวก1ดังนี้ นะเพราะนั้นเราก็จะได้เครื่องหมาย ตามนี้เลย นะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เครื่องหมายของ 2x บวก1นะพิจารณาดีๆ 2x เนี่ยเครื่องหมายของ 2x บวก1ตัวเนี้ย เมื่อ x มันเท่ากับ เศษ1ส่วน2เมื่อ x เท่ากับลบเศษ1ส่วน2นะดูเครื่องหมายของ 2x บวก1เมื่อ x เท่ากับลบเศษ1ส่วน2เนี่ย มันจะเป็น0นะมันจะเป็น0ถ้าเลขที่มัน ทางด้านขวามือถ้า x มากกว่าลบ1ส่วน2ถ้า x มากกว่าลบ1ส่วน2เครื่องหมายของ 2x บวก1เนี่ยมันจะเป็นบวกนะซีกนี้มันจะเป็นบวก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  แล้วถัดมา มันก็จะเป็นลบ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  นะซึ่งแทนค่าได้เลย เราได้เครื่องหมายของ 2x บวก1เรียบร้อย ตรงที่ลบ1 2มันจะได้0ขวามือของ0จะได้บวกซ้ายมือของ0ใส่ลบลบลบ นะดังนั้นเครื่องหมายตัวนี้ก็จะเขียนว่า นะ 2x บวก1มากกว่า0อยู่ตรงนี้ แล้ว ถัดจาก0ทางด้านซ้ายก็จะเป็น 2x บวก1น้อยกว่า0เอาละเรียบร้อย ต่อไปจะไปพิจารณาเครื่องหมายของ x บวก1พิจารณาเครื่องหมายของ x บวก1นะพิจารณาเครื่องหมายของ x บวก1ก็คือตรงนี้ เครื่องหมายของ x บวก1เครื่องหมายของ x บวก1เนี่ย มันจะเป็น0เมื่อ x มีค่าเท่ากับลบ1เนี่ยถ้าลบ1เอาไปแทนแล้ว x บวก1มันจะเป็น0เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้0จากนั้นทางด้านขวามือ ของลบ1นะเช่น0 1 2 3เมื่อเอาไปแทนใน x บวก1มันก็จะเป็นบวกเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นบวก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 ซ้ายมือของ0มันก็จะ ซ้ายมือของลบ1เนี่ยมันก็จะเป็นติดลบติดลบติดลบนะอันนี้คือเครื่องหมายของ x บวก1เพราะนั้นต่อไปเราจะเอาเครื่องหมายของ2อันเนี้ยคูณกัน นะเอาเครื่องหมายของ2เล็บนี้คูณกันคูณกันเราก็ใส่แบบนี้เลย คูณกันนะคูณกันก็จะได้แบบนี้ นะ 2x บวก1คูณกับ x บวก1ความจริงวิธีลัดเนี่ยให้ใส่ไปเลย ขวามือใส่บวก นะ จุดวิกฤตมันคือลบ1กับลบ1 2ขวามือใส่บวก ถัดมาลบ ถัดมาบวกนะวิธีลัดเขาให้ทำแบบนี้เลยทีนี้แสดงให้ดูเฉยๆว่าที่มานะมันคืออะไร ก็คือตรงนี้นั่นเอง บวก คูณด้วยจำนวนบวกได้บวกเห็นหรือยัง ต่อไปก็ ลบ คูณบวก จะได้ลบ ต่อมาอีกช่วงหนึ่งก็คือลบ คูณลบก็จะได้บวกเพราะนั้นวิธีลัดเขาให้ใส่เลยบวกลบบวกนะเพราะนั้นคำตอบ ก็จะได้ตามนี้ ทีนี้เราเอาช่วงใด เราจะเอาช่วงนี้เอาช่วงที่คูณกันแล้วน้อยกว่า0น้อยกว่า0ก็คือช่วงกลางนั่นเองเนี่ยน้อยกว่า0ก็คือช่วงกลางนั่นเองเป็นคำตอบเพราะนั้นเราก็เอามาใส่เลยช่วงกลางนี่จะใส่ไงดี แรงเงาในช่วงกลาง แรงเงาในช่วงกลางทีนี้หัวท้ายนี่ ไม่เอาเนื่องจากว่าเขาเอาน้อยกว่า0ถ้าเกิดมันเป็น เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราเว้นลบ1กับ เว้นลบ1กับเลขลบ1ส่วน2ตัวนี้เราไม่เอาเพราะว่า เราไม่ให้ตัวหารเป็น0นะลบ1กับลบ1ส่วน2เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราเว้นก็เป็นรูโปร่งเลย หลังจากนั้นเราก็ไปแรงเงาทึบในช่วงที่เราต้องการนั่นเอง ในช่วงเราต้องการนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือช่วงเปิดลบ1กับลบ1ส่วน2นั่นเองแต่เขาให้เรียนตอบเป็นเซตคำตอบ ตอบเป็นเซตคำตอบเราก็ตอบได้เลย คำตอบคือเซตคำตอบคือค่าของ x โดยที่ x มีค่าระหว่างลบ1กับลบ1ส่วน2หรือตอบเป็นแบบช่วงก็ได้เพราะนั้นก็ตอบว่าเซตคำตอบ คือช่วงเปิดลบ1กับเปิดลบ1ส่วน2นั่นเองอันนี้คือคำตอบ ของข้อ ที่32นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะเพราะนั้นเราก็ไปขีดเส้นจำนวนก่อน นะหารกันเรียบร้อยจะได้ 2x บวก1คูณกับ x บวก1ใส่จุดวิกฤตลงไปเลยคือลบ1กับลบ1 2ขวามือใส่บวกถัดมาลบถัดมาบวกเอาช่วงที่มันติดลบแต่เมื่อกี้เราเว้นเงื่อนไขอยู่แล้วว่า เราไม่เอาลบ1กับลบ1 2เพราะนั้นเราก็ไปเว้นเลย นะเพราะนั้นสามารถจึงได้เซตคำตอบในช่วงกลางก็คือ x มีค่าระหว่างลบ1กับลบ1 2หรือช่วงเปิดลบ1กับเปิดลบ1ส่วน2ครับสวัสดีครับ